สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีมาแชร์แล้วก็รัชนี Channel นะคะ บรรยากาศข้างหลังเวที เก้าอี้โอ้ เยอะมาก ดูมุมกว้างข้างหลัง ดูมุมกว้างข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง แล้วมองเข้าไป คนก็มาจับจองกัน เห็นว่างๆนี่คือเขาจองเอาไว้แล้วนะ จองแล้วเขาน่าจะมาเย็นๆเนาะ จับจองเสร็จเรียบร้อย เย็นๆน่าจะมา เก้าอี้เก้าอี้ อู้ สีน้ำเงินนี่ล้นหลังคาเลย ล้นหลังคาเลย สีขาวสีเขียวสีน้ำเงิน พ้นเสามา เลยหลังคาเลยแต่ฝนไม่ตกก็สบายไปเนาะ แต่โอ้โหตรงนี้มองชัดไหมเนาะมุมเนี่ย มุมนี้จะมองชัดไหมเนาะ เดี๋ยวเราลองนั่งตรงนี้ก่อนเด้อ ชัดไหมมุมเนี่ยโอ้ชัดอยู่ นั่งมุมนี้ก็ชัดนะมุมนี้ก็ชัด โอ้นั่งสุดนี่ก็น่าจะชัด นี่มองไปทางนี้ โอ้โอเคได้อยู่มุมนี้ก็ได้ค่ะมุมนี้ก็ได้สำหรับใครที่มาข้างหลังเนาะ มุมนี้ก็น่าจะนั่งได้ ชัดอยู่มันเป็นแบบ หน้ากว้างเนาะหน้ากว้าง กว้างตามกว้างกว้างเนี้ยไม่ได้กว้างลึก <laughs> อธิบายถูกไหมไม่รู้นะ ดูเอาตามภาพ เก้าอี้จะวาง ล้นเวทีออกมาประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ก็ชัดอยู่น่าจะชัดอยู่ ฟึบฟึบ โอ้สบายใจแท้ๆเอ้ยดูหลังคาดูแล้วดูอีกหลังคา พอเล่นวันนี้28เนาะ28กคที่ปทุม29ก็ที่นวะปทุมเหมือนกันแต่ว่าอย่างว่าเนาะ ในร้านเหล้าเรา <laughs> โต๊ะแพงเขาไม่ไหวค่ะสู้ไม่ไหวที่วัดนี่ประมาณ100 200 300เราสู้ไหวอยู่ค่ะนะคะ งบประมาณก็ไม่ค่อยมีเนาะแต่ประมาณนี้ก็เอาละค่ะ วันที่13สิงหาก็ที่วัดแถวบ้านเนาะโคราชวัดหลวงนะคณะ ลุงไม่ใช่สอนรักเพชรวิเชียรเนาะอันนั้นบัตรข้างหน้า300เราก็จองไว้แล้ว1ตัว300จองไว้เลยค่ะ300บัตรนะจ๊ะ บัตร300 200 100ตามเก้าอี้ความไกลตามความไกลก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวัดหลวงโคราช นะจ๊ะอ่ะเราอัปเดต บรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ
ไม่ถูก